สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน นี่ก็ นี่ก็ฟักแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอเค นี่ดิ จะมีกลิ่นกระเทียมกูอันเลย เพราะว่าตัวนี้จะช่วยให้ เนื้อนะบ่เหนียวแล้วก็ มันจะส้มไปในตัวของเนื้อของมันเลยเนื้อนะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย เหนียวนะ นี่ เป็นก้อน ถ้ามีมีหนังจะเหนียวกว่านี้ แล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนมานี่ นี่จักได้จักห่อยังไม่ได้นับเบิ่งนะ อ่ะกลับทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนในยามเช้า ก็ถือว่าลงมาถ้าป้าว่านนี่ก็ พอดีฮอดพีก็ห้าโมงทุกคนนะ แต่เวลานี้ก็ เฮาสิมาเฮ็ดส้มฟ้านหรือ ที่เฮาได้มาทุกคนนะหรือว่าเก้งนั่นแหละทุกคน ที่เฮาปั่นกันเมื่อวานนะ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดส้ม หนังมันพร้อม เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดส้มไว้นะเฮ็ดส้มไว้กิน เดี๋ยวสิ มาแนะนำในการ เฮ็ดส้มนะทุกคน เฮ็ดส้มฟานหรือว่าเฮ็ดส้ม ป่าก็จะเฮ็ดคล้ายๆกันในนี้แหละเดี๋ยว ไปติดตามเบิ่งทุกคนถ้าผู้เลย ไม่เคยเฮ็ด ก็สามารถเฮ็ดตามได้นะ สีงามๆเลยทุกคนเลย อยู่เฮิรนผู้เดียวมื้อนี้ เพราะว่า ลูกชายกับ เม มือบ้านนะ มือเสียยามันอยู่บ้านเก่าคน ขั้นตอนก็มีแต่เฮาฟักนะ ฟักให้มันมุนๆแหละ จังเอาไปตำทุกคนเลย หั่นหั่นเป็นชิ้น น้อยๆ แต่ว่าถ้าผู้เริ่มมีเครื่องปั้นเอาก็สามารถปั้นเอาหรือว่าบดเอานะคุณ มันจะได้ ความไว ถ้าเราบดนะ บดแล้วมุนๆแล้วก็เอามาตำ มันก็จะได้ไวเลย ถือว่าหนังหนึ่งมันก็ เฮ็ดเท่าเดียวเลยนะ เช็ดส้มหมูป่าก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันทุกคน เฮ็ดสูตรเดียวกันนะ ฟักข้าวเดียวเลย ชิ้นมันก็ถือว่ายังสดอยู่นะ คันเฮา มีได้เฮ็ดโคลงมาถือว่าเน่านะ อันนี้เฮาเฮ็ดโคแล้วก็ ลงมาเลยนะก็เลยยังสดอยู่ ช่อยๆแล้วก็จังฟักให้มันแล้วจังฟักบัดเดียวทุกคนเลย หนังมันนี่เดี๋ยวไว้ช่อยช่อยเชิญน้ำหลัง ชิ้นมันนี่จะพ่อยๆนะ มีคือชิ้นหมู ชิ้นหมูนี่ เหนียวชิ้นหมูนะ สมัดกว่าชิ้นหมู แต่ชิ้นนี่จะออกพ่อยๆได้ ฟักหลายบ่ม้วน ฟักคือมัน ม้วนๆแล้วยังเอาไปตำ ปกติก็คันได้ลงมานะถ้าเมียอยู่ก็ เมียจะเป็นผู้เฮ็ดนะ แต่อันนี้เพิ่นมีอยู่ก็เลยเฮ็ด เฮ็ดไว้ ซ้ำนี่ก็เหนียวเลยคน ยังไม่ได้ตำซ้ำเหนียวนะ เหนียวคักอะไรสมัด ถือว่าแล้ววันนี้เดี๋ยวที่ซอยหนังมันนะ ซอยหนังมันชื่อนะ หนังมันนะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน นี่ก็ นี่ก็ฟักแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะตำชื่อนำกันเลย ฟักแล้วก็บัดนี้เราก็สิมาตำนะ นี่แหละส่วนผสมก็มีแต่ชูรสหรือว่าแป้งโน่ กับเกลือสองอย่าง นี่อย่างที่สามคือผักเทียม กระเทียมทุกคนขาดไม่ได้ ประเภทส้มประเภทเห็ดส้ม ประเภทส้มประเภทแหนม จะขาดตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้จะพาเฮ็ดให้ เนื้อหรือว่าซีนนะมันส้ม แล้วก็บ่เสีย กระเทียมนะ ถือว่า ไปกินเบิ่ง รสแต่แต่ละอย่างที่เขาเจ้าเฮ็ดประเภทส้มนะจะมีกลิ่นกระเทียมคู่อันเลย เพราะว่าตัวนี้จะช่วยให้ เนื้อนะบ่เหนียวแล้วก็ มันจะส้มไปในตัวของเนื้อของมันเลยเนื้อนะ จะขาดไม่ได้คือตัวนี้แหละทุกคน ตำ ถามว่าเชื่อน้อยเชื่อหลายช่ำเลิกกะอิงตามนะ อิงตามเนื้อที่ว่าน้อยหรือหลาย เนื้อประมาณโลนึงนี่เราก็จะซื้อกระเทียมอยู่ประมาณโหนึงก็ได้ทุกคนเลย โหนึงหรือว่าเป็นโหใหญ่ๆนะเป็นโหนึงก็ได้ แกะเชื่อเลย แล้วก็ ถ้าผู้ใดมักก็เอาข้าวเหนียวเชื่อน้ำน้อยนึงนะ ส้มปลาก็จะเฮ็ดคล้ายๆกันทุกคนเลย เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวมีปลาจัง มาแนะนำเฮ็ดส้มปลาอีกทุกคนเลย แต่อันนี้เราซื้อ ซื้อเกลือก่อนเนาะ เกลือก็กะเอาทุกคนเลย กะเอาถ้าเชื่อหลายก็เข้มก็บ่เป็นตากินเลย กะเอานะ แล้วก็เรามาตำแล้วนะจังซีมเบิ่ง ชื่อพอประมาณนะกะเอา แต่ว่าเฮ็ด ถ้ามันจางนะมันจางนี่ มันจะเฮ็ดให้เนื้อมันบ่แน่นเลยทุกคนถ้าจางถ้าจางแห้งนะ เนื้อมันจะเปื่อยแล้วก็คุไปเลยมันจะบ่เกาะติดกันได้ ถ้ามันจาง เราก็ตำ กระเทียมกับเครื่องปรุงให้มันละเอียดแล้วจังเอาเนื้อลงก่อน นี่ตำเพื่อมันตำเพื่อมันมุนๆไปเลย ขั้นตอนง่ายๆนะ บ่ยาก สำหรับผู้เฮ็ดมีเป็นนะ สำหรับผู้เฮ็ดนี่เป็นก็สามารถเฮ็ดตามได้ทุกคน แต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ว่ากันทุกคน ขาดไม่ได้คือกระเทียมนี่แหละสำคัญ นี่ ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยก็บ่ยากนะ แล้วก็เอาซีนลงเลย อ่า อนุญาตใช้มือเลยเนาะ เอาซีนลงไปเลย นี่ เจอทั้งหนังเลย ตำแบบนี้ อาจจะมืดๆได้สักหน่อยทุกคนเพราะว่าเราเฮ็ดอยู่เฮือนโคนะ สิอ้อนเนาะกับมันแดดร้อนมันมีบ่อนหนังนะก็เลยเฮ็ดอยู่นี่เลย ตำไปเรื่อยๆทุกคนตำจะมัน มันเหนียวพอแหละ ตำจนมันเฮากันเฮาเนื้อเฮาหนังจนมันเหนียวนะ แล้วก็เอามาห่อทุกคนเลย ขั้นตอนง่ายๆนะ ก็บ่ยาก ขั้นตอนคล้ายๆแบบเฮาลาบเฮาลาบปลา แบบเดียวกันแต่ลาบปลาจะใช้น้ำแต่อันนี้จะบ่ใช้น้ำ ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย เหนียวนะ นี่ เป็นก้อน ถ้ามีมีหนังจะเหนียวกว่านี้ ถ้ามีต้นเนื้อมันจะเหนียวขนาดเลย สามารถติดชะและดึงขึ้นมา จนคกเยอะขึ้นน้ำ ถือว่าใช้ได้นะ ปลานี่ ตำปลานี่คือกัน ปลานี่จะเหนียวไปเลย ถ้ามี ถ้ามีมัน ถ้าของที่มันมีมันเนี่ยจะบ่ยึดติด บ่ยึดเหนียวเด้อ แต่ของมีมันนะ เช่นหมู หมูถ้ามันมีน้ำมันนำ จะบ่เหนียว เวลาเราตำ แต่อันนี้มัน มันมันบ่มีเนี่ย มันจะเหนียวขนาดเลย ถือว่าอันเป็นอันสำเร็จนะ ส้มฝานทุกคน ถ้าผู้เลอไม่มีใบตองห่อ สามารถซื้อกระปุกแนวนี้ได้เด้อ นี่ กระปุกแบบนี้ใช้ได้นะ เอาซื้อแล้วก็ปิดฝาไว้ แต่โซนบ้านนอกเฮามีใบตอง ใบตองกล้วยนี่แหละ นี่ ใบตองกล้วยต้องเอาไปล่นก่อนเด้อทุกคน ขั้นตอนแรกนะ เอาไปล่นไฟ เวลาห่อมันจะมีแตะนะ ถ้าเฮาล่นไฟนะ คันเอามาห่อเลยมันจะไม่ได้เพราะมันมันแตะ เวลาเฮามัด นี่ เฮาเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะ ใบกล้วย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาห่อ ช่วงหลายใช้ใบตอง มันจะหอมเลยทุกคน เวลาเราเอาไปปิ้งไปเพื่อกะ มันจะหอมกลิ่นใบตองเลย เวลาห่อกะอิงตามเนาะ ผู้เยอะเชื่อน้อยเชื่อหลาย หรือว่าสิเฮ็ดหมด หมดโลนึงสิเฮ็ด สามสี่ห่อเลยกะก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดน้อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปยายคือเอ้ยน้องเราเด้ คันเราเฮ็ดหลายแหละมันจะบ่คู่กัน เราก็เลยเฮ็ดน้อยๆทุกคน เพราะว่าของดีนะ มันไม่ค่อยได้กิน ว่าง่ายๆ เพื่อก็เยอะนะ ก็เลยเฮ็ดห่อน้อยๆ แล้วก็ปั่นกันกินทุกคนเลย เนี่ย ประมาณนี้ทุกคน นี่ แล้วก็ห่อ ห่อเข้าไปเลย นี่ ห่อเข้าไป ใบตองจะใช้เวลาได้สักหน่อย นี่เฮ็ดแบบนี้นะ ถ้าห่อใบตองจะใช้เวลาได้ ถ้าเชือกกระปุกเอานี่ง่ายชุด บีบเฮา บีบเข้าไปแล้วก็ หุบเฮาแบบนี้นะ นี่ เอา เอาตอกมัด แต่ว่าถ้าเธอไม่มีโต๊ะนะไม่มีโต๊ะก็ใช้ยางก็ได้ ยางรัดเอาเอายางมัดเอาก็ได้ทุกคน ยางกระติ้วหรือว่ายางนืดนี่แหละมัดเอา นี่เราก็บีบบีบเข้าไปหากันให้มันแน่นๆ เน้นเฮา นี่ ประมาณนี้ทุกคน ถือว่าแล้ว กับบ่บ่ยากเด้ แล้วเขาก็เอา เชือกมาห้อยนี่แขวนไว้นะ แขวน แขวนไว้บอนมัน ฮ้อนๆครับเลยจะกินไว้ได้ ปะบอนมันฮ้อนๆ มันจะเป็นไว้ภายในสองมื้อกินได้ส้มนะ ถ้าว่า ผู้เลยบ่ต้องการจะกินไว้ก็เฮาตู้เย็นไว้ ถือว่าเฮาตู้เย็นปะไว้นะมันจะเป็น เนื้อที่ว่า อยู่ได้หึง ถ้าใช้ความเย็นไว้นะมันจะบ่บ่ส้มหรือว่าบ่เปรี้ยวนั่นละ ก็ประมาณนี้ทุกคน ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนมานี้ นี่จักได้จักห่อยังไม่ได้นับเบิ่งนะ นับเบิ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ได้สิบห้าห่อเลยทุกคน นี่ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยหาซื้อมาห้อยแขวนไว้นะบัดนี้ ได้สิบห้าห่อ มีทั้งเอายางหัดทั้งเอาชื่อมัดพร้อมทุกคนนะ ห้อยๆแล้วก็แขวนไว้ได้ ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เราจะห้อยแบบแบบนี้นะแขวนไว้นะ ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน สำหรับส้มฟ่าน ได้สิบห้าห่อทุกคนนะ ไปห้อยไว้ทุกคน เราจะห้อยไว้คือไฟทุกคนนะ เวลาเราดังไฟเลยมันจะอายไฟมัน กระทูขึ้นมาแล้วมันมันหอนแล้วมันจะเป็นไว้ ปะไว้นี่ ห้อยปะไว้ประมาณสองมื้อก็กินได้แล้วทุกคน มีหอดสองมื้อนะถ้าเราปะไว้อยู่เนาะมันจะเป็นไว้แต่ถ้าเราเอาเข้าตู้เย็นละนานเป็นได้ อันนั้นคือวิธีการเฮ็ดส้มนะ ก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้พบพ้อเดี๋ยวใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจตลอด ขอบคุณขอบใจหลายๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปส่ำนี้พบพ้อเดี๋ยวใหม่ บ๊ายบายทุกคน